ดาวพฤหัสจะเดินถอยหลังย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอยู่ในราศีมังกรยาวนานไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกาปี หกสี่ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ เมื่อย้ายภพเรือนทีก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีค่ะ
คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ เมื่อเดินย้ายเข้ามาสู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นภพเรือนการงานของคุณ แล้วมากุมกับดาวการงานของคุณนั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวคู่นี้เป็นดาวแห่งการปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ทำให้การงานของคุณในช่วงเดือนนี้ มีเกณฑ์ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาไปสู่การสร้างเงินสร้างรายได้ เพราะว่าดาวการเงินของคุณมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็คือเข้มแข็งมั่นคงมาก เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโตได้เลยค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกตอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ ก็ขอให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ เกดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดสามารถทักไลน์มาถามกันได้นะคะ ลิงก์ของไลน์แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ คลิปนี้อิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าอันที่จริงก็ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าคุณทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันไปเลยค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงความรัก มีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เรามาเริ่มต้นกันที่การเดินทางของดวงดาวกันเลยนะคะ ลัคนาเมษนะคะ ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าเมษนี้ ดาวการงานของคุณคือดาวพระเสาร์ ดาวการเงินคือดาวพระศุกร์ แล้วก็ดาวตัวตนคือดาวพระอังคารค่ะ ดาวที่พูดถึงเกริ่นไปตอนแรกเลยนะคะ คือดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกร พอมาอยู่ตรงนี้นี่คือภพเรือนการงานของคุณกุมกับดาวพระเสาร์แถมมีดาวพระเกตมาเล็งด้วย ดาวพระเกตเป็นตัวกระตุ้นอย่างดีเลย ดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์เจอกันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงอะไรก็มาอยู่ในภพเรือนการงาน นั่นแปลว่าเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน แต่การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเปลี่ยนงานนะคะ ไม่เสมอไป บางคนอาจจะเปลี่ยนงานก็ได้ แต่บางคนคุณอยู่ในองค์กรเดิม หรือว่าทำธุรกิจเดิมนั่นแหละค่ะ แต่มีการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานไปไม่เหมือนเดิม บางคนอาจจะเคยขายหน้าร้านก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ หรือบางคนอาจจะเคยมีลูกค้ามีกลุ่มเป้าหมายแบบนึงก็อาจจะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายไป อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบริษัทในที่ทำงานนะคะ การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนี้จะนำพามาซึ่งโอกาสทางด้านการเงินที่ดี เพราะตลอดทั้งเดือนนะคะ ดาวพระศุกร์ดาวการเงินของคุณสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนการเงินภพเรือนปัตตนิอ่าเป็นภพฝั่งตรงข้ามนะคะไม่ได้อยู่ในภพเรือนการเงินก็จริงแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมีมาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดีก็แปลว่ามีเกณฑ์จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้สูงมากการเงินอู้ฟู่แบบนี้นะคะแถมยังมีดาวพระอาทิตย์เข้ามาอยู่ในช่วงปลายปลายเดือนอีกดาวพระอาทิตย์ก็ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นนะคะที่ทำให้การเงินของคุณยิ่งอู้ฟู่ก็เลยมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจริงๆก็มีโอกาสตั้งแต่ต้นเดือนนั่นแหละเพราะว่าดาวพระศุกร์อยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ดาวพระอาทิตย์ที่เข้ามากระตุ้นก็ยิ่งทำให้ช่วงปลายปลายเดือนยิ่งโดดเด่นยิ่งอู้ฟู่มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ทีนี้ดาวตัวตนของคุณอาจจะเป็นจุดอ่อนในช่วงเดือนนี้เนื่องจากว่าในตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบตุลาดาวตัวตนมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ตรงนี้เรียกว่าเป็นภพอรินะคะเมื่อดาวตัวตนอยู่ภพอริทำให้ค่อนข้างจะมีความจุกจิกใจเยอะมีอุปสรรคปัญหาเยอะการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงที่คุณกำลังจะทำนั้นมันไม่ได้เป็นไปในรูปแบบของความ smooth มันอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกับคนรอบข้างหรือได้รับความร่วมมือแต่ว่ามันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณทำงานตามแผนการเดิมไม่ได้เป๊ะบางทีอาจจะต้องมีแผนสองแผนสามเผื่อเอาไว้นะคะเพราะว่าการงานบางทีมันขรุขระขรุขระแผนนี้ไม่ได้เรามีแผนอื่นสำรองเราก็จะยังทำงานสามารถดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วพอวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาดาวตัวตนของคุณย้ายเข้ามาอยู่ในราศีตุลภพเรือนนี้ไม่ใช่ภพเรือนที่เสียแต่พอเข้ามาแล้วทำให้ดาวตัวตนของคุณมีมาตรฐานเป็นประมันก็จะอ่อนแรงหน่อยดังนั้นคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยหนทางในการที่จะได้เงินเนี่ยทำไมมันยากลำบากมันจะเกิดความทดท้อนะคะตรงนี้เตือนเอาไว้ก่อนเลยทั้งที่ทั้งทั้งที่เงินเนี่ยกำลังจะเข้ามาและบางทีเงินกำลังจะใกล้ถึงมือแล้วแต่ทดท้อไปซะก่อนถอยหลังกลับรู้สึกอุปสรรคเยอะก็เลยไม่เอาและทิ้งลงกลางทางมีโอกาสอย่างนี้เหมือนกันซึ่งโดยปกติแล้วชาวเมษซึ่งเป็นชาวธาตุไฟจะไม่ค่อยทิ้งอะไรกลางทางนะคะก็จะพุ่งตะลุยไปให้หมดไปให้สุดแต่ว่าณเดือนนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาวมันอ่อนแรงนะคะมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันอีกก็ยิ่งอ่อนแรงกันเข้าไปใหญ่ทำให้บางทีไม่ถึงจุดมุ่งหมายเพราะว่าเราท้อของเราเองถอยหลังกลับของเราเองการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนี้จำเป็นต้องเกิดนะคะแล้วก็จำเป็นต้องทำให้ถึงที่สุดด้วยมิฉะนั้นเงินไม่เข้าเงินที่รอมันก็จะค้างเติ่งอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นทำให้ถึงที่สุดนะคะคุณจะต้องได้เงินในที่สุดหลังจากที่คุณทำมันสำเร็จแล้วมันจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่เนืองๆนี่แหละค่ะแต่ว่าคุณก็จะทำสำเร็จได้ไม่น่าเป็นห่วงนักนะคะ ทีนี้ในเรื่องของรายจ่ายยังคงต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าคุณยังมีดาวพระราหูมาค้นทรัพย์อยู่ที่ภพการเงินของคุณแต่ดาวพระราหูอยู่ตรงนี้เขามีมาตรฐานเป็นนิจดังนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีแรงนิจก็คือต้อยต่ำนะคะเขาจะไม่ได้มีแรงมากมายอะไรนักที่จะมาค้นทรัพย์คุณแล้วก็ช่วงเวลานี้ดาวการเงินของคุณเข้มแข็งดาวการเงินของคุณโดดเด่นกว่าทำให้ถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกบ้างแต่รายรับของคุณเนี่ยเข้ามาอย่างอู้ฟู่ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณจะต้องไปอยู่ในจุดที่ต้องรัดเข็มขัดในช่วงนี้ค่ะ มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือดาวพระอาทิตย์เนี่ยโอเคละเขาเป็นดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของคุณก็จริง แต่ดาวพระอาทิตย์เขาก็มาจากภพเรือนที่ดีนะคะ ภพเรือนปุตตะ นั่นก็คือภพเรือนแห่งการมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ ดังนั้นการที่ดาวแห่งความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ประกบตัวคุณ แทบจะตลอดทั้งเดือนเลยในช่วงแรกนะคะนี่คุณก็จะเห็น หนึ่ง สาม เลขหนึ่ง เลขสามไทยนะคะ แล้วก็พอดาวย้ายมาคุณก็จะเห็นว่าเขาก็ยังมาอยู่ด้วยกันอีก ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้คุณมีไอเดียดีๆในการที่จะปฏิบัติงาน ในการที่จะสร้างสรรค์งานในรูปแบบใหม่ๆเสมอๆ ให้ใช้ไอเดียของคุณบรรเจิดได้เลยนะคะ แล้วก็ไอเดียเหล่านี้แหละจะนำพามาซึ่งการงานที่ดีแล้วก็เงินแล้วก็รายได้ที่สูงมาให้ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของดวงดาว เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ ไพ่ก็จะพูดถึงบุคคลรอบข้างที่คุณจะต้องเจอเจอในที่ทำงานด้วยนะคะ ว่ามีอะไรจะต้องระมัดระวังบ้างไหม เอาไพ่ตัวตนของคุณก่อนเลย คุณได้ไพ่สามเหรียญนั่นแปลว่าเป็นไพ่ของคนที่มีความคิดอ่านในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณมองไปที่เจ็ดเหรียญนะคะ นี่คือศักยภาพของคุณณตอนนี้ แต่ว่า สิ่งที่คุณคิดว่าถ้าคุณปฏิวัติเปลี่ยนแปลง คุณจะสามารถได้ถึงเจ็ดเหรียญก็คือได้มากกว่าที่คุณได้ปัจจุบันนี้เป็นเท่าตัวหรือมากกว่าเท่าตัวเลย จากสามกระโดดไปเจ็ดดังนั้นนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไพ่เนี่ย judgment เข้ามาแล้ว คือเรื่องของการเลี่ยงไม่ได้ นั่นแปลว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงการงานของคุณวิธีการทำงานของคุณแบบเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะนำพามาซึ่งเงินก้อนโตมาให้ แต่เงินก้อนโตนั้นต้องรอนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ของการที่ต้องลงทุนลงแรงไปให้เต็มที่ก่อน ถึงจะได้เหรียญนั้นมา ถึงจะได้เงินนั้นมา ทีนี้สิ่งที่กังวลเนี่ยความสามารถของคุณน่ะไม่น่ากังวล เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณอีกสองใบก็คือไพ่พระราชา แล้วก็ไพ่พระราชินี เป็นราชาถ้วยแล้วก็ราชินีดาบนะคะ เป็นไพ่ของคนเก่งก็คือคุณน่ะเก่งความสามารถคุณน่ะสูงมากเลย แต่ว่าไพ่ที่มาประกบตัวคุณคือไพ่สี่ดาบแล้วก็แปดดาบ นั่นแปลว่าหมดแรงหมดกำลังใจมีความทดท้ออาจจะไม่ค่อยสู้ หรือว่าสู้มามากจนมีความรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันเหนื่อย ช่วงนี้จะเหนื่อยจะท้อง่ายไปสักหน่อย บางครั้งเนี่ย เห็นเงินอยู่ใกล้ๆแล้ว เห็นอยู่แล้วกำลังจะคว้ามาได้แล้ว แต่อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน มันไม่ได้สักทีเนี่ย เลิกไปกลางคัน อย่างเงี้ยนะคะ คือไม่เอาแล้ว ล้มเลิกดีกว่า ทั้งๆที่มันก็อีกนิดเดียวนะคะ แต่อุปสรรคมันก็เยอะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ลักษณะนิสัยปกติของชาวเมษ ซึ่งเป็นชาวธาตุไฟ ปกติแล้วชาวธาตุไฟเนี่ยจะบุกตะลุยพุ่งทะยานเลย ยิ่งเห็นเงินอยู่เนี่ยยิ่งพุ่งเข้าไปใหญ่นะคะ แต่ช่วงนี้จะมีอะไรบางอย่างเข้ามา เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามาคอยขัดขวางให้คุณทดท้อได้ง่ายๆ ตรงนี้เอาชนะฝ่าฟันเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นไปให้ได้นะคะ ไปคว้าเงินก้อนนั้นที่คุณเฝ้ารออยู่ ไปคว้าความสำเร็จที่มันอยู่ตรงหน้าที่ไม่ไกลอีกไม่ไกลนักเนี่ยมาให้ได้ ในเรื่องของคนรอบข้างเจ้านายนะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกทดท้อนะ คือทำเท่าไหร่ก็ยังไม่ดีเท่าเข้าเป้าของเขา ทั้งๆที่จริงๆอ่ะคุณมาตรฐานสูงแล้ว คุณทำได้ดีกว่าคนอื่นในบริษัทด้วยซ้ำ แต่เจ้านายก็ขอว่าดีอีก ขอให้ดีขึ้นไปอีก ถามว่าเจ้านายจริงๆแล้วเนี่ยเขามองคุณว่าคุณเก่งไหม เขามองว่าคุณเก่ง แต่เขาก็จะคือเหมือน <laughs> ง่ายๆว่าได้คืบจะเอาศอกอะค่ะ ก็คือว่าเก่งแล้วใช่ไหม งั้นเอาอีก เอาเพิ่มขึ้นไปอีก ถ้าคะแนนเต็มสิบ เขาก็จะเพิ่มไอ้คะแนนเต็มให้เป็น งั้นเต็มยี่สิบอะ ทำให้ ให้เราทำขึ้นไปอีกนะคะ คือคาดหวังกับเราสูงมาก จนทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนมันทดท้อ นี่เราต้องทำดีแค่ไหนถึงจะถูกใจเจ้านายนะคะ ก็ไม่เป็นไรช่างเจ้านายมัน ช่างหัวเจ้านายเขาไปก่อน คุณก็ทำเต็มที่ของคุณนั่นแหละนะคะ ถ้า ถ้าคุณทำเต็มที่แล้ว เจ้านายจะว่ายังไง ยังไงซะในใจลึกๆเขารับรู้แหละค่ะ ว่าคุณเก่ง ว่าคุณมีความสามารถสูง แต่เขาก็แค่แสดงออกเพื่ออยากให้คุณจะทำให้ดีขึ้นไปอีกเพื่อองค์กร ลูกค้าก็เหมือนกัน บางคนไม่มีเจ้านายนะ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ก็ไอ ก็เป็นลักษณะกับลูกค้านั่นแหละ คือสินค้าของเราอ่ะดีแล้ว บริการของเราอ่ะดีแล้ว แต่ต้องการมากกว่าที่เราทำให้ คือต้องการเกินมาตรฐาน ทั้งๆที่ของเราก็ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานอะไรเลยนะคะ หรือบางทีจ่ายมาเท่านี้ จ่ายมาในระดับเกรด B แต่อยากได้ของเกรด A อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเจอกับลูกค้าอะไรแบบนี้ เลยทำให้คุณทดท้อ ทำให้คุณเหนื่อย ทำให้คุณเซ็ง ตรงนี้ก็เข้าใจได้ แต่ว่าก็คือเขาก็คือลูกค้า ท้ายที่สุดเขาก็ต้องจ่ายเงินเรา ดังนั้นก็ทำทำไปนะคะส่วนในเรื่องของคนรอบข้าง คนรอบข้างก็ดูทดท้อไม่ได้ต่างไปจากคุณเท่าไหร่เลยนะคะ ไม่ค่อยมีแรงเกื้อหนุนสนับสนุน ไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ ตัวเองก็หมดพลัง คนรอบข้างก็หมดพลังนะคะ เพื่อนร่วมงานอยู่ในจุดที่ คือเขาไม่ได้มาโกรธแค้นหรือว่ามาทะเลาะอะไรกับคุณนะ แต่เขาก็อาจจะทดท้อในชีวิตของเขาเอง มีปัญหาชีวิตที่เขาจะต้องฝ่าฟันของเขาอยู่แล้วด้วย ก็เลยทำให้เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่จะมาให้กำลังใจอะไร จะมาให้พลังบวกกับคุณได้เท่าไหร่ ดังนั้นต้องเป็นตัวของคุณเองนะคะ อยากได้กำลังใจเนี่ยต้องสร้างเองเลยในช่วงนี้ คนรอบข้างไม่ได้กลั่นแกล้ง แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก สำหรับอันนี้หมายถึงว่าคนรอบข้างที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ ส่วนลูกน้อง ข้อดีสำหรับช่วงนี้ ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกับลูกน้อง ปัญหาจะถูกขจัดหมดไปนะคะ ไม่ว่าลูกน้องคนนั้นจะเดินจากไปลาออกไป หรืออาจจะปรับปรุงเข้ากันได้ดีขึ้น ปรับตัวเข้ากันได้ดีขึ้น หรือลูกน้องพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้น จนไม่ ไม่กลายเป็นปัญหานะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เคยมีปัญหาอะไร ลูกน้องจะอยู่ทรงตัวนะคะ ก็คือดีเท่าไหนก็เคย เคยดีเท่าไหนมาก็ดีเท่านั้นไป ทรงทรงตัวไป แต่ถ้าเคยเสียมามันจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ค่ะ สถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ มันไปจบที่ไพ่สามไม้เท้านั่นก็คือความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ แล้วก็วิสัยทัศน์อันกว้างไกล คือคุณอาจจะไม่ถึงขั้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้ แต่การทำงานการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกบันไดอีกขั้นหนึ่งที่จะทำให้คุณ ก้าวขึ้นไปสู่ความก้าวหน้าคือใกล้สู่คำว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเข้าไปเต็มทีแล้ว ซึ่งรางวัลที่คุณจะได้รับในช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของเงินก่อน ยังไม่ใช่ตำแหน่งนะคะ แต่ว่าถ้าให้เงินมาก็ใครๆก็ต้องการเงินทั้งนั้นแหละ ได้เงินมาก็ต้องยิ้มไว้ก่อนนะคะ แต่กว่าจะได้เงินเนี่ยเหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องได้ค่ะ
ฝากนิยายของเกดไว้ด้วยนะคะ เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยค่ะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายออนไลน์อยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก นะคะ สามารถหาลิงก์ของนิยายได้โดยเข้าไปที่คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้แหละค่ะ หรือถ้าคุณอยากจะฟังนิยายแบบเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องอ่านนิยายให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจนะคะ เข้าไปหาฟังกันได้เลยค่ะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ